พร้อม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 
เออเดี๋ยว มันไหมพี่ยูมันไหม
ไม่ยิงไม่รู้ใครยิง
อ้าว
โอแล้วโอแล้วพ่อโอแล้วอย่ายิง มีคนเข้าเกมอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออโดนตบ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 เว้ยผมก็โดนตบ
เอ้า
ซอมบี้ตบไปห่า
อ้าวซอมบี้ตบ
ขึ้นยางโอ้ยแม่งตบอีกแล้วไอ้เชี่ยเลือดไหลเลยฮะ
โอ้ยทำไมคอมันดังเลย
เดี๋ยวใครเข้าเกมมาไหนอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่รู้ผมยิงไปแล้วอ่ะผมนึกว่าซอมบี้ ผมขอโทษ
เฮ้ยมึงยิงเพื่อนกูน่ะ
ก็ไม่รู้ แต่อยู่แหละ
ไปยังเนี่ยเรา
โดน
ตบอ่ะ
บอม
เนี่ยรอโอแล้วเนี่ยนี่ใครอ่ะนี่ใคร
ใครวะเนี่ย
เนี่ยเออเนี่ยใคร
เอาเลือดไปให้ก่อนเมื่อกี้ยิงเอาไปเยอะ
ไอ้มาโบโล่เปล่า
เออมาโมโลเฮ้ยมึงตลกเหรอมาโมไอ้บอมมึงออน
อะไรอยู่เกมอยู่เนี่ย
เอาไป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 ขึ้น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 
เลยมีให้แพ็คแค่เดียว
จังหวะนี้หู
ดูไม่ได้เอาเลื่อนมาด้วยเวรกัน
มันจะโดนอยู่แล้วนะ
โยฮีโร่
ปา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 
เราโดนอยู่แล้ว
นั่งอยู่นอกโดนสอยง่ายๆเลยนะ
เดี๋ยวไปรับข้างล่างก่อนไปรับคนข้างล่างก่อน เออมาจอด
ไอ้นี่เด็กเก็ตติ
จะโดนอยู่แล้ว
ฮีโร่ฮีโร่อยากตายว่ะ หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์
เสียงฮอแม่งโคตรดังอ่ะ
โคตรเบาอ่ะ
ทำไมมึงตาขาว
ผมเปิดเสียงเกมไว้
ใครชื่อโลนะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไปถูกคนที่โลก
ใครชื่อโลนะ
ผมยิงไปพัดฮอจะเป็นไรบ้างพี่นนท์
โลอามาไทย
มาโปโลยิงอะไรเนี่ย
ใช่โลอามาไทยปะ
ยิงกำแพงยิงกำแพง
ใช่โลมาไทยไม่เล่นหรอก
อ้าวเชี่ย
โลอามาไทยปะวะ
อะไรพี่โยบอมแปะนี่โยบอมแปะ
ไปกดแอดนะ แอดกระสุนเล่นๆเฉยเลย
นั่นแหละกดแอดกระสุนก็โดน
ผมทำไมนะ
เป็นที่สคริปต์ โอ้ย
ทำไมวะ
นนท์รับมารับหน่อย
เนี่ยรับอยู่เนี่ย วนกลับไป
กำลังถ่ายอยู่นะ
ยิงไม่อยู่ใครก็ได้ยิงไม่อยู่ดิหลอกหลอก
ไม่ไหนเนี่ย
ในป่าเปล่า
ในป่าใช่อยู่ในป่า
เมื่อกี้อุ้ยอุ้ย ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไปเจอที่โล่งกัน
แซลมอนแล้วมันโดนนะมึง
เนี่ยที่โล่งตรงนี้ที่โล่ง
เจอ RPG
เจอหอเจอหอเจอหอ ลงมาลงมาลงมา
ทำไมพี่ยูเล็กเหมือนมดวะ มองแทบเห็นเลย
ลงมาลงมาลงมาช้าช้าช้า เออปรับเป็น first person แม่งภาพเจ๋งด้วย
ใครเป็นไร
ตัว
มอนโดนตุ๋ยตูดเลย
เออฮะ
กูได้ยิงคนละ
ไอ้เหี้ยมันยิงจังเลยกูกลัวกลัวไอ้ เท่ อย่าเดี๋ยวมันลั่น
ถึงแม้มันลั่นโดนที่อยู่
โอ้โหเปลี่ยนทิศทางดูพี่เปลี่ยน
เอาชิมา เกี่ยวขึ้นละไป
โอ้ยแกล้งอย่างนี้ด้วย
ชำนาญพอชำนาญพอ
ชุดพี่ข้างล่างอะไรวะ
professional
หมาเห่าเลย
พี่นนท์ถ้าจะต่ำขนาดนี้ก็ลากมาพื้นเลยก็ได้พี่
คุณเฟรม
เอาจริงว่ะพี่นนท์เอาจริงว่ะ
คุณเฟรมคุณเฟรมคุณเฟรม
พี่นนท์ไม่ถ่ายทำหนัง
จะบอกว่า
คลิกซ้ายคลิกซ้ายซ้ายขวา
คนแจมเนอะ ลองคนแจมนะ
ไอมอนมึงอย่ายุนนท์ดิ เอ้ยโอแล้วอย่ายุพี่นนท์ดิเดี๋ยวก็ได้ไปหมดหรอก
ผมพี่นนท์เขาชำนาญพอถึงเขาจะทำงักงัก
ไอ้เหี้ย
พอตก
งั้นเอาจอดเทียบแบบ ไอ้ฮอตก
พอตกนี่หว่า
เฮ้ยทำไมฮอตกสองจุดเลย
ไม่สน
ทำไมพี่นนท์เป็นคนเนี้ยเขาไม่มีไอ้นี่ของงานนู้
ใช่เหรอใครไม่มีของ
อ้าว มีของนี่เหรอ
ของไม่ครบเรามั้งครับพี่นนท์บางคน
เดี๋ยวพี่นนท์เดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไมผมใส่ชุดแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ย
ชุดทหารเหรอ
ใช่ไหมพี่
ไอ้เหี้ย
อ้าวโอซามะ
มอนท่านพาบินลาเดนทำไมนั่น
ทำไมจีนเป็นมันแรงจังวะ
แล้วมึง
เล่นอีกแล้วไงยิงเล่น
โทษไม่เป็นไรหรอก
อย่าเพิ่ง
ขอโทษพี่นนท์
อย่าเพิ่งเข้าเกมแล้วกัน
พี่นนท์รู้งาน
ขับพออยู่รอแป๊บนึง
เย้เอาชนต้นไม้เลยดีกว่าพี่นนท์ครับ
เฟรมใคร บินลาเดน
ลูกผู้ชายพอเว้ยต้อง
ลูกผู้ชาย
ตายด้วย
เอออย่ายิงแก้
ความแรงรอความแรงพอแม่งโคตรแรงเลย
ตะกี้ก็ว่ายิงใครไป
เออเนี่ยคนจะ
พี่อยู่ผมว่ามันสบายนะมีหอเงี้ยจะได้เห็นหอตกด้วย
อ่าใช่
สบายเกิน
โอ้ยไม่เป็นไร
เย้ถึงเชโนแล้วไอ้หนู
พี่นนท์จะกินต้นไม้เหรอพี่นนท์ ขับเงี้ยลากพื้นเลย
พี่นนท์บอกว่าหลับตาขับยังได้เลย
อยู่ว่า
ผมหลับตาขับผมก็โดดร่มนะครับ
ตึกไหนตึกไหน เฮ้ยใครอยู่ใครอยู่บนตึกอะ
รอวะ
ใครอยู่บนตึกใครอยู่บนตึก
พวกเรานี่แหละพี่มีใคร
โอเคโอเค
ตึกไหนอะ
ไอ้ตึกที่
ไอ้ตึกท่อน้ำอะ
เอาเรื่อง
ตึกท่อเห็นไหม
เฮ้ยใครยิงวะ
โอ้โหซอมบี้เต็มเลยว่ะ
ซอมบี้แล้วเห็นซอมบี้แล้ว
ไอมอนเนี่ยยิงเล่นนะ
เคยสาดแล้ว
บานเลย
สาดแล้ว
โอ้โหซอมบี้กันหนำมั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวต้องโอ้คุณดินเนี่ย
กันหนำมันกันหนำซอมบี้
โอ้โหตัวมาบินลาเดน
เอาน้ำด้วย
ซอมบี้หรืออะไรวะ
น้ำอาหาร
น้ำไป
น้ำอาหารอยู่ที่ตัวผมมีแล้ว
เอาแป๊บซี่
ลงมาดิหนูลงมา
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาแล้ว ยิงแม่ง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวใบพัดปิว เร็วขึ้นมา
ยิงหาพ่อเธอหรือ
โอเคขึ้นมา
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมยังไม่ขึ้นเลย
พี่ยูยิงซอมบี้ดิซอมบี้บึ้ม
ไม่ได้อยู่ล่างมันอยู่ล่างไป
โอรอยิงได้ป่ะ
เข้าเกม
แล้วยิงได้ป่ะ
ไม่ได้มันอยู่ล่างไว้
ยิงอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
เนี่ยอยู่นี่ไงอยู่ตึกนี้
ได้แค่นี้
ตึกนู้นป่ะ
เออเดี๋ยวรอคุณดินก่อน คุณดินอยู่ตึกไหนตึกอะไรมอนวะ
ตึกแท้งน้ำอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนู่น
ถึงก็แหลก
ตึกแท้งน้ำตึกไหน
ถึงก็แหลกเลยอ่ะโหนมันผูกมดนี่หว่า ถึงก็แหลก
เฮ้ยใครแม่งหลอนยาวะเฮีย
ใครร้องวะ
ตึกไอ้มอนตายเนี่ย
ใครแม่งร้องวะ
ใคร
ใครโดน
ไอ้เฮียมอนแม่งหลอนยาเนี่ย
คุณดิน ตึกไหนครับตึกไหนครับ
เนี่ยตึกสูงสูงตึกสูงครับ ขวา
ไม่เดี๋ยวจะหาคุณดินก่อน
เนี่ย
นั่นไงข้างหลังที่พี่ไอ้แทงฟ้าน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออตึกนั้นแหละที่บอกว่าเจอใครอยู่
เนี่ยเดี๋ยวต่อให้ศพก่อน
ใครเป็นเฮียอะไรวะยิง
เฮ้ยแล้วใครอยู่บนสุดอ่ะ
ฟิล์ม
ฟิล์มเหรอ
ใช่อ่ะ
เนี่ยไม่ไอ้ตึกตรงเนี้ยใครอยู่บนสุดเนี่ย
อ๋อคุณดินคุณดินโอซามาบินลาเดน
โอเคโอเค ใครพูดอะไรวะ
ไปเลยหนู
คนนักกันเนอร์
เยี่ยม เจอใครโอ้โหมากันทั้งสองคนใครไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ยิงเลยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่นนท์ระวังพี่นนท์โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
เย็ดเคเย็ดเค
เฮ้ย engine ว่ะ
engine ดับใครยิงอ่ะ
เย็ดเคโดดแล้วโดดแล้วกูโดดแล้ว
เจฟ
โดดแล้ว
โอ้ย
โดดทัน
โอ้ยเกือบไป
โดด
โอ้โหขาหักว่ะ
โดดทัน
พี่โดน
ไปทั้งลำเลย
แม่งหอแม่งลงมาทับเลยฮะ
ไอ้เหี้ยไปทั้งลำเลย
พี่โดนฆ่าผมทำไม
เกือบไปดีอะอีเจกทัน
คนทีละคน เฮ้ย engine ดับใครยิงวะ
ใครยิงวะ
ฟิวฟิวตูม
ใครยิง
กูว่าตายไม่น่าเลยพี่นนท์
ใครยิงใครยิง
ไม่รู้
ไม่ยิงอ่ะ
เอออย่าให้รู้นะใครยิงอ่ะ
ตื่นขึ้นมา
แล้วพี่โดนฆ่าผมทำไมผมทำอะไรพี่แขน
พี่นนท์ตื่นขึ้นมา
ยี่รู้
คอมันตก อ้าวเฮ้ยใครยิงซ้ำ
น่าจะเป็นปืนนั้นน่ะปืนที่อยู่ฮอเนี่ยมันเข้าไปในตัวเกิน ไอมอนแม่งเขียน
ว่าตายแล้วจะยิงเล่น
ตายแล้วยิงเล่นตายต่อเลย
โอ้โหชิบหายซอมบี้อ่ะหนักว่ะ
เกลือน
โคตรเยอะเลยหาซอมบี้อ่ะ
ตายปะ
เย่
ไม่ตายไม่ตายพี่เจ็คครับ
อะไร
คนไม่ตายไปยิงให้ตายอีกโอ้โหอะไร
ใจเยื
ศพเกลือน
คนไม่ตายไปยิงให้ตาย
แล้วนี่ใคร
เฮ้ยเป็นไงวะเราเป็นผู้รอดชีวิต
เฮ้ยใครรอดชีวิตบ้างเฮ้ย
คุณรอดชีวิตสามคนตอนแรกรอดสี่โดนยิงไปหนึ่ง
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
พี่ยูอยู่ด้วยเหรอ
อยู่ดิยังรอดอยู่เว้ย
ไหนอ่ะ
นี่อ่ะอุ้ยเฮียมึงสาดแต่มึงไอ้เหี้ยแค่ไอ้เฮียใครไอ้เฮียมอน
ใครยิงโอ้โหใจเย็นพี่ยูพี่ยูใจเย็น
เฮ้ยเลือดไหลว่ะแบนเดดด่วนเลยตอนเนี้ย
เวน
เฮ้ยกูเห็น
โอ้ยโอ้ย
ลงมาแล้ว
หนีก่อนหนี
ลงมาแล้ว
พี่ยูรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยไปให้เลือดเลยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามหลังอยู่ตามหลัง
ทำไมมี bandage ป่ะ bandage นอก bandage นอก bandage นอก
แป๊บแป๊บแป๊บกันด้วย
โอ้ต้อง
สาดโดนตอนนี้ผู้รอดชีวิตกี่คนครับพี่ยู
บัตรไปอยู่หลังอ่ะไม่แน่ใจว่ะ
เออได้แล้วได้แล้ว
อะไรนะพี่นนท์ต้อง
เรียกระเป๋าอยู่
ต้องเลี้ยล่ะ
มี painkiller ปะ
เดี๋ยวให้เลือดอยู่ให้เลือดพี่ยูก่อนให้เลือดพี่ยูก่อนพี่ยูไปโรงพยาบาลให้ผมหน่อยเลือดผมมีแล้วเนี่ยดีเนี่ยโดดทัน
ซอมบี้ว่ะ
ตอนโดดกันนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะเห็นบอกเอ็น
ตอนได้เสียง
อยู่แล้วก็ได้
กูโดดแล้วล่ะกูไม่อยู่แล้วล่ะ
ควันลอยเต็มเลยว่ะฮะ
คนไม่ตายตายอีกโอ้
โหควันเหรอนะ
เออเดี๋ยว
ไม่เห็นควันเลยนะแต่ควัน
นี่พี่ยูผมได้ยินเสียงบอกว่าวิ่ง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 กูโดดแล้วล่ะ
แล้วใครยิงฮอ
ไม่รู้
เออใครยิงฮอไอ้ที่แดงเลย
ไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิง
หรือฮอไม่ฮอไปชนหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยใครยิง
มันชนกับไอ้สังกะสีว่ะ
เออน่าชน
คาเนี่ยเออ
พี่ยูเติมเลือดให้หน่อย
ทุกอย่างเข้าได้แล้วอ่ะ
น่าจะชนน่าจะชนกับสังกะสีแหละ
ใครยิงผมอีกเนี่ยจะบอกได้โอ้แล้วยิงแล้วเดี๋ยวดูก่อน
ยิงอะไรผมยังไม่ทันเข้าเกมเลยรอพี่อยู่เนี่ย
ผม
ตัวไปฮอเป
พี่บอกว่าต้องรีถามว่ารออยู่นี่ไง
เฮ้ยโคตรฮาแม่งล้อกัน
โอ้โหเตติกเจอเยอะมากอ่ะ
เอา
เอ้ยตอนแรกอ่ะฮอมันมีเสียงแล้วโดดก่อนเลยคนแรกไม่อยู่แล้ว
โอ้ยมอนเอ้ย
แล้วพี่อยู่รอดได้ไงเนี่ย
อ้าวไม่ตอนแรกเว้ยกูลงมาเว้ยลงมารอดใช่ป่ะแบบเลือดเต็มเว้ยสังหนึ่งเว้ยไอ้ซากฮอแม่งมาทับหัวกู
ดู
ขาหัก
กดลีเลยนะกดลีเลย
อะไรนะ
สร้างฮอ
โอเคขอออกก่อนขอออกก่อนขอออกก่อน
ฆ่าพี่นนท์
แม่งไม่ออกว่ะออกไม่ได้
เอา
เดี๋ยวออก
เอาทำไมอ่ะทำไมนอนตายก็
ไม่รู้มันจะยิงกูเลยหนาเห็นยิงขาแล้วกูซ้ำต่อ
เฮ้ยผมยังไม่ได้เข้ากันเลยผมไม่ได้ยิงพี่
บอกบอน
ตอนนี้มันจะฆ่ากันเองต้องไปหาบอดี้ก่อน
กดเรีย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 
รีเลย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 
แล้วใครอยู่ข้างล่างแล้วใครอยู่ข้างล่าง
โอเค